สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสิกลับเมื่อเนาะ ตอนนี้ฮะก็ออกมาแต่หน้าเวทีพี่น้อง สีซึมๆแหน่จักหน่อย <laughs> มันเป็นเรื่องปกติที่มาเที่ยวงานบุญเนาะพี่น้อง เที่ยวงานวัดก็ต้องมาเล่นคอนเสิร์ต
พิเศษแล้วเหลือตัวหนึ่งราคาเพียงแต่สามแปดพันกีบ
ตอนนี้ก็ยังย่างตอนนี้กำลังย่างกลับเมื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศ ตอนค่ำๆมืดๆที่งานนมัสการพระธาตุอิงฮัง คนก็เริ่มทยอยเมื่อแน่แหละ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนกลางคืนพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้สร้างเขาเหลืออยู่ <laughs> สามสี่ขวดพี่น้อง <laughs> คนกำลังเริ่มเมื่อแล้ว
บ่แม่นเสือขาดไปคือมาผูกตายแบบมันสิขาดได้ไสแขนยาวก็มีแขนสั้นก็มี
บรรยากาศ
มึงคือบ่ซื้อซอยกูเนี่ยบ่มี
ตอนมืดๆก็สวยงามพี่น้อง
ควายบ่มีควาย
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะในในงานนมัสการพระธาตุอิงฮัง มื้อเป็นมื้อสุดท้าย
ขายควายบ่มีควายให้ซื้อเอากูก็อัตคัดมึงแล้วเว้าแบบนี้อ้าวถ้ามันขาดแท้เลยก็ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังกันเนี่ย
กัปตันเลยมารถนาบ่าวเนาะแต่ขากลับเมื่อรถโมไซค์เพราะว่าให้ลุงครับโมไซค์มาให้กัปตันก็สิขับเมื่อเองเนาะมานอนอยู่เฮือนลุงพู้นละ
จังว่าแล้วหัวก็บ่มีผมปาน โอ้ย ถามอีหลี ถามจังได๋ อันเป็นจังได๋ก็บ่มีผม เอ้า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหัวล้านมันก็บ่มีผมซั่นล่ะวะ อันบัดไทเว้าครับผม
ยังเวียนเทียนอยู่พี่น้อง
ฮะ
ยังเวียนเทียนอยู่
มันบ่แม่น แม่นหยังซั่น ครับผม
หลายขนาด
ฮะ โอ้ มึงก็ไวปานนั้นเนาะ ว่าคิดว่า มันแม่นความอีหลี กูก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ แม่นเลย มันครับผมไว้
โอ้ย ขันหมากเบ็ง
เออ ไทว่าครับผม แปลเป็น
คนไป คนออกไปนำพี่น้อง ถ้าบ่คนออกไปนำนี่ถือว่าบ่มีหม่องสิวางเลย
แนวนี้ก็มีเนาะ
มื้อสุดท้ายแฮ่งสิหลายเนาะ ขันหมากเบ็งเนาะ เป็นมื้อ เป็นมื้อแห่ปราสาทผึ้งมื้อสุดท้าย
มันหนาวแล้วนี่ คิดฮอดสาวหลวงพระบาง เจ้าฮ้องเพลงซะ เขาว่า อากาศมันหนาว มากอดผู้สาวเด้ออ้ายเอ้ย โอ้ย กูอยากไปเบิ่งนำเด้ คักเลย สาวหลวงพระบางเขาฮ้องเพลง แล้วมึงเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ว้าย กูกระโดดกอดแล้วแล้ว เขาบ่ฮ้ายติ บ่ มีแต่เขาด่าซื่อๆ
โอ้ หมอลำเรื่องคักคัก
แนวใดก็ตาม ก็ยังได้กอด
งามพี่น้อง งาม งาม
กอดแนวอื่นก็บ่ได้ มันบ่อุ่น อันกอดหมอนก็บ่อุ่น บ่เหลือ
อ๋อ ตกขันหมากเบ็ง
ผู้สาวใหญ่บ่ ก็บ่น้อยก็บ่ใหญ่
ขันหมากเบ็งพี่น้อง
ว่าอ้ายตื้อบ้านเจ้าอยู่ไส เขาเจ้าว่า แล้วมึงว่าแนวใด อันกูก็ว่าบ้านอ้าย เอ้า ไผมันหัวคักแท้บาดนี้ บ่แม่นลูกมึงติ บ่นะ กูบ่มีลูกดอก ป้า มึงสิเล่าอยู่นี่ติเบิดคืน
<laughs> รถเพิ่นมาแก่เอาขันหมากเบ็งไปถิ่ม จักสิเอาไปไสล่ะพี่น้อง ได้เอาไปถิ่มนี่แหละ กัปตันก็สิได้เมือแล้วแหละบาดนี้ ขับรถเมือคนเดียวพี่น้องเอ้ย คนโสดมาเที่ยวก็มาเที่ยว บ่ต้องหลายคนเนาะพี่น้อง คนโสด มาก็มาพ้อหมู่ แล้วก็กินกับหมู่ แล้วก็ก็สิเมือคนเดียวพี่น้องบาดนี้
จักเด้ บ่แม่นแมวห่มเสื้อให้กันติ แมวในไสสิมีเสื้อวะ อ้ายกูเอาไปให้เด้ตอนนั้น มันนุ่ กันมันก็เถียงกันแล้ว เบนบอลแม่วาน ตัวเถิกกับตัวแม่เด้ตัวเถิกสองตัวแม่หนึ่ง
<laughs> นางประหลัดตื้อวะ เออนางประหลัดตื้อพี่น้องโห
มาแล้วหมอนี่มาเห็นมันก็เลยว่า
โอ้ กัปตันก็บ่เคยเบิ่งดอกนางประหลัดตื้อ
โอ้เห็นแม่แม่ว่าเขาว่าเจ้ามีสู้มันว่า
บ่อยากเบิ่งมาได้ดอกพี่น้องเป็นเงาฮะ
มันว่า ผู้ใดละว่า แมวเถิกตัวนั้นแหละ แต่แมวแม่ดิ แมวแม่ว่า ไผว้าว โอ้ยคือไปได้เติบเลยบัด ตั้งแต่คืนก็ยังเว้า คือยังเนาะ คือเท่าแหละมันเบาแล้วไง อันบ่ได้อาบน้ำอาบน้ำหัวของเรา
หลายพี่น้องคนมาหลายหลาย กลับแล้วพี่น้องกลับแล้วกลับบ้านแล้วบัดนี้ คนก็เริ่มบางแล้ว
ว่าหมาแม่ มันนาเสีย
เซเว่นโอ้โหคนโคตรหลายเลย ร้านค้าร้านขายเต็มอยู่
ภาษาเขมรก็ยาว
งานนมัสการพระธาตุอิงฮังยังมืออื่นเนาะ มือเป็นมือสุดท้ายมืออื่น
เหม็นเน่าเลย บ่เหม็นเน่าแล้วไอ้กูโต กูโต กูจะว่าโตแล้วมัน
ย่างออกไปหาหม่องผากรถพี่น้อง ย่างออก ไปหาหม่องฝากรถ โอ้หม่องฝากรถอยู่นอกผู้พี่น้องเอ้ย ใส่ ว่าจะ ที่เป็นทางอาย เป็นตัวแค่ นี่ก็ คนเริ่มเบาบางแหน่แหละ เว้นนี่มาตั้งแต่สิบโมงเช้าเนาะพี่น้องจนจนค่ำนะจังฮอด น้ำบ่าวแดงขับรถรถติดหลาย รถติดจนจนค่ำจนมืดเนาะจึงได้มาฮอดบ้านพระธาตุอิงฮังนี่ คือว่า ปีหน้านี่กัปตันบ่มาแล้วเพราะว่ารถมันติดหลาย <laughs> เพื่อสิมาฮอดนี่โห ต้องได้ย่างเอาพี่น้อง ถ้าไปถ่ารถมาฮอดนี่ถือว่าค่ำตึ๊บ รถหลาย รถหลายถนนก็น้อยก็ก็น้อยเนาะถนนก็น้อย แบบเส้นทางมันก็น้อยเนาะ รถเฮาจักสิอยู่หม้องใดพี่น้องเอ้ย รถมอเตอร์ไซค์กัปตันจักสิอยู่หม้องใดลืมหม้องไว้ละบาดนี้ เฮ้อ ใหญ่โพด หามึงก่อน อยู่หม้องใดเด้รถนี่บาดนี้ โอเคพี่น้องมาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี